ประเด็นต่อมาอันนี้เรื่องอ่ะดู นายกหน่อยนะนายกพิธา
อดีตใช้ใช้คำว่า
<laughs> ก็สรุปว่า
อดีตแคนดิเดต
คุณพิธานะเขาได้รับเลือกจากนิตยสารไทม์นะครับ
ค่ะ
ติดอันดับเป็นหนึ่งในร้อยของผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงและแกก็ไปร่วมงาน กาลาดินเนอร์นะที่สหรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นรูปนะไปอยู่สหรัฐแต่งหล่อเลยนะ
ค่ะ โอ้หล่อเลย
เออไปหล่อแล้วก็แต่ว่าหลังจากเอ่อผ่านเลือกตั้งมาจะครึ่งปีนะแฟนคลับก็ยังกรี๊ดเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่วัดไทย
ค่ะ
ในนครนิวยอร์กนะครับอ่ะไปฟังบรรยากาศกันหน่อย
อืม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มีเนี่ยคนไทยเนี่ยไปที่วัดกันที่คุณพิธาไปมา ซึ่งเมื่อวานนะคะคุณพิธาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องประเด็นต่างๆนะคะเมื่อวานคุณพิธาบอกว่าสิ่งที่ผมเนี่ยภูมิใจจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เลย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของผมคนเดียว เป็นเรื่องที่ผมต้องตระหนักรู้และตอบแทนกลับไปให้กับประชาชนสิ่งที่ส่งเสียงต่อการความเปลี่ยนแปลงเป็นการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่มีผู้คนเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากที่สุด มีการเลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุด มีคนไทยจากทั่วโลกและต่างประเทศเนี่ยกว่า เก้าสิบ ประเทศ ถ้าจำไม่ผิดออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถึงแม้ว่าจะใช้เวลาน้อย ถึงแม้ว่าเว็บไซต์กกต.จะล่ม แต่ก็ยังมีคนมาใช้สิทธิ์กันทางแบบถล่มทลายค่ะ
โอ้โหเนี่ยดูบรรยากาศเนี่ยคนปีนลงปีนรั้วไปถ่ายรูปกับแกนะ
ใครเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยมีหลายคนเนี่ยยกโทรศัพท์เซลฟี่กันหมดเลยนะพี่เก่ง
แต่ว่าเรตติ้งแกก็ยังไม่ตกนะ
ยังไม่ตก
ฮะหรือยังไง
ยังเป็นที่ฮือฮาต่างประเทศไง เพราะว่าเขาเป็นอะไรนะผู้นำเลยนะพี่เก่งที่เขาถูกจัน
หนึ่งใน ร้อยผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลง
อืมแล้วเป็นคนเดียวในไทยด้วยนะในปีนี้อ่ะ
ลุงตู่ไม่ได้ใช่ไหม
ลุงตู่เราไม่ได้แต่ลุงลุงลุงตู่เราอยู่นานแปดปีนะแล้วทำผลงานดีทุกทุกทุกปีเลยนะพี่เก่ง
ไม่ได้นะ เออต้องดูเกณฑ์ครับว่าเขาจะใช้ใช้เกณฑ์อะไรใช่ไหมก็
เออใช้วัดจากอะไร
สรุปเอ่อคุณพิธาก็เดี๋ยวเจอดาบต่อไปเนี่ยคือคดี แก้หนึ่งหนึ่งสองล้มล้างการปกครองตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่า รอฟังคำชี้แจงจากหน่วยงานเกี่ยวข้องอยู่ก็ยัง ยังไม่ฟันนะแต่ว่าไอ้ตอนไอ้ตอนรับเรื่องเนี่ยเร็วเลยนะรับเรื่องแล้วก็ให้หลุดออกจากตำแหน่งนะแป๊บเดียวตอนนี้ก็
ค่ะ รับเรื่องเร็ว
ผ่านมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่มีคำตัดสินออกมานะครับอ่ะ